คู่รักสุดอึ้งนั่งกินบิงซู ร้านริมถนน สาวปริศนาเดินผ่าน ก้มมางาบจากถ้วยหน้าตาเฉย ในโลกออนไลน์ มีการพูดถึงคลิปจากคู่รักคู่หนึ่ง ได้โพสต์วิดีโอความยาวประมาณ สิบสาม วินาที พร้อมแคปชั่นขำขันระบุว่า หมดกันบิงซูแสนอร่อยของแฟนฉัน คนเมามาจากไหนไม่รู้ งาบวิปปิ้งครีมไปทั้งถ้วย แล้วจากไปอย่างไม่ใยดี พร้อมติดแฮชแท็กอยู่พัทยาต้องระวังตัว ฮ่าฮ่าฮ่า ทำให้มีการแชร์และเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก บางคอมเมนต์มองเป็นเรื่องตลก ขณะที่บางคนเตือนให้ระวังอันตรายจากผู้ก่อเหตุ ล่าสุดคู่รักเจ้าของคลิปทราบชื่อคือ คุณพัฒน์อายุ ยี่สิบเก้า ปี และคุณน้ำอายุ ยี่สิบหก ปี เจ้าของร้านเครื่องประดับยนต์บนห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ได้เปิดเผยพร้อมเสียงหัวเราะว่าทั้งคู่ชอบรับประทานบิงซู หรือน้ำแข็งใสสไตล์เกาหลีเป็นประจำอยู่แล้ว หลังจากปิดร้านในห้างเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ตนเองและแฟนก็ได้ออกไปนั่งกินบิงซูที่ร้านประจำริมถนนพัทยาใต้ แฟนนั้นมักจะชอบตักกินขอบๆก่อน แล้วจะเก็บวิปครีมไว้กินทีหลัง แต่จังหวะที่กำลังถ่ายภาพเล่นกันอยู่ ได้มีหญิงสาวสวมกางเกงขายาว เสื้อชั้นในตัวเดียว ถอดเสื้อผ้าดบ่า เดินเข้ามาด้านหลัง พร้อมกระซิบบอกว่าขอกินแน่ ก่อนจะก้มลงไปใช้ปากงับวิปครีม ด้วยความตกใจก็รีบกระโดดหนี แล้วหญิงคนดังกล่าวก็เดินจากไปพร้อมเอะอะโวยวาย ใช้เสื้อไล่ฟาดไปตลอดทาง ซึ่งหลังเกิดเหตุตนเองมองว่าคล้ายเป็นคนเร่ร่อนสติไม่สมประกอบ จึงไม่คิดเอาความ ยังเรียกให้กลับมากินต่อ แต่หญิงคนดังกล่าวก็ไม่ได้สนใจ เดินต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ถือว่าโชคดีที่ไม่ได้ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ แต่ก็อยากฝากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบและควบคุมกลุ่มคนเหล่านี้ ให้อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม เพื่อป้องกันการเกิดเหตุร้ายกับนักท่องเที่ยวด้วย